เอาลองเบิ่งเอา เออ บ่ท่านออกแห้งอยู่ ออกแห้งมันแน่ บ่ท่านออกแห้ง
ไปหักมา ไปหักมา
โอ้เดี๋ยวซอยสัตว์โอ้ภาพบ่ออกกำเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้ำจับกล้อง อ่ะหนึ่งสองสามโอ้ยโอ้ย
มือเดียว
อ่ะปอนเดี๋ยวมาจับกล้องให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ลองไปโยกดูเผื่อมันได้ อ่าสวัสดีครับ
บอส
เนี่ย
เก็บเบาะให้อายแน่สีแดงแดง
เขาเกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะมา กลับรถกันครับนี่ ตรงนี้นะครับ แคบอยู่เด้ครับเพียงหน่อยเพราะว่าฝั่งนี้มันก็เป็นต้นยูคาแล้วข้างหน้า พื้นที่กลับลงเนาะ <coughs> เป็นกระบะน้ำครับ
รถดำกับปอนแม่
เดี๋ยวมารอชม
ตัวมันที่จริงมันจะขับได้แล้วมันเห็นกล่องนี้มันเป็น บางคนสวย เดี๋ยวมันจะต้องแสดงหรือเปล่า
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจิตกลับได้ปะ
ปีวันกับบอล
ปีของหันกลับได้อยู่เด้อ
ปีวันกับได้ปีวันนั้น
ปีของหันก็ ลงไปมืนอยู่ข้างล่างคือกันล่ะ ปีนี้จะเป็นยังไงโอ้ต้นอยู่ต้นไม้ก็ใหญ่แล้ว นี่ครับ
ปีวันจะได้เบียดพี่เนี่ย
โอ้มาอย่างมาดแมน
เออได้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 มาเลย
มาอย่างหง
มาอย่างหง เออ เออบอกลูกพี่ลูกพี่ เองไม่ต้องโชว์ความแรงก็ได้ลูกพี่โอ้โอ้โอ้คันนี้พับได้บอกย่างหลายอ่ะหาหมดเลยป้อน
มันไม่มีไอ้ตัวกันต้นขาด
เอาไปได้อีกแล้วลูกพี่
ได้แล้วเด
โอ้หางฟาดครับอ่าสงสัยต้องหักเบียดเบียดกว่านี้ยักหน่อย เอาแล้วแต่ครับ
เหยียบ
เออเหยียบไปเลยต้นยูคาน่ะเออ บ่เป็นหยังครับว่าแต่ต่ออย่าแหลม โอ้ หักได้ยังแห้ง
หักโตยังเนี่ย
เอ้ย ไปเลยไปเลย อย่าเอาตาไฟออกเด้อ หักหมดเลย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 โอ้โอ้ โอ้ส้นต้นอยู่ข้างล่าง
กันชนพี่เล็กขาดหมด
โยกเดินหน้าหน่อยครับลูกพี่ เออโยกเอาเลยโยกเอาเลย อ้าวพ่อจุบกับต้นไม้พอดี
เออ
อ่ะสามัน
หน้าเดินหน้า
มันแคบดอกกู โยมต้นไม้เล่นโยมต้นไม้เขาเล่นก็ได้
ถึงไหน
เออ เออเอากลับมองแคบๆครับ โอ้ต้นต้นต้นไม้ต้นนั้นที่เป็นมันแล้ว มันก็เบาอยู่ เออโอ้ ขึ้นมาเนี่ยสิมาส้นต้นยูคาอีกเลยครับ
โค้งมาเลยโค้งมาเลยโค้ง
อ่าว่าว่าว่า
โค้งเลย
ว่าว่า ในต้นยูคาเลย เองมาบุพนแท้ๆละเอา พอพอพอนี่แหละอย่าไปเยอะ เบาเบาเบาๆไม่ต้องรีบใจเย็นๆมาเบิ่งมันจิต้นต้นอยู่ข้าพอ เอามาอีกอีกมาเลยเออถอยหลังนิดนึง <laughs> พอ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 เดินหน้าเลย เฮ้ย <laughs> ปล่อยมันไหลไปก่อน หักหมดหักหมด หักหมดหมด หมดแรงแล้ว มาได้ได้ได้ ไปเลย มาเลยมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวส้นต้นอยู่ครับพอไม่โรดไป มาโรดเป็นจังไดกับเปลี่ยนตัว
ได้บ่ก็
โอ้ มาเลยมาเลย
ถอยอีกก่อนถอย
มันถอยไม่ได้ดอก
กระตั้งมา
เดินหน้าไปเลยปอน
หักขาหมดเลย
หักหมดเลย เบียดไปเลยต้นอยู่ข้าเฮาเหยียบได้ปะ
ได้มันต่ำน่ะ
ตัดเลยแล้ว ยืดอยู่นี่ แค่จะยกตูดสะบัดได้
ยกตูด
ปีก็ปีที่แล้วมันงอมันงอหลบได้ไงนี่มันโตแล้วปีหนึ่งเนาะ
ทางแคบครับ
ถอยอีกได้ไหมถอยแล้วหักใหม่
หัก หักหักหักไปทางนู้นให้หมด เฮ้ยไม่ได้หรอก
ครับเบิงทางมันแคบเนาะเอาแต่ปีที่แล้วก็กลับได้ปีที่แล้วเป็นไทเกอร์กลับครับ ปีนี้มันเป็นบิ๊กเอ็มเนาะ
ไอ้ต้นเล็กออกได้
โมงว่ามันกี่
ใหญ่แล้ว
ต่างกันบ้างใด
เล็กๆขนาดรถไถยังโยกเลย
คนละหัวลาครับ โอ้ยอย่าว่าไปยกดากเถอะเว้ย โอ้ยมันกันหนักตัว มุจิเบิ้งท่านแล้วกันสิว่ายกท่านเลยวะ
มันยกมาได้
เอาโอ้เอาลองเบิ้งเอา เออ บ่ท่านออกแข้งอยู่ ออกแห้งวันนี้ บ่ทันออกแห้ง
ไปฮักมา
โอ้เดี๋ยวซอยสัตว์โอ้ยภาพบ่ออกกำเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้ำจับกล้อง อ่ะหนึ่งสองสามโอ้ยโอ้ย
มือเดียว
อ่ะปอนเดี๋ยวมาจับกล้องให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ลองไปโยกดูเผื่อมันได้ จับอยู่ฝั่งนี้แหละ
มือสั่นว่ะ
โอ้ยเองเป็นไรบ่ได้ถอนบ่
ไม่ได้ถอนแล้ว ว่าจะเกี่ยวเสร็จค่อยถอน เจ้าของนาก็เอ้าบักลาคนละขวดก็เบาๆเนาะ
เอาล่างหนึ่งนาทีเถอะ เอามีดเอามีดวะ
เมื่อเมื่อ อ๋อก็ทำให้รถมันสะบัด ทำให้รถมันสะบัดหาเหลี่ยมมันมั้ง
แมน <laughs> ขับรถยังไงวะเบรกมือไม่ออกเลย
ดันสุดแล้วเนาะ
อีกเอาอีก พอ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 
พอพอพอพี่ไฟเดี๋ยวไฟท้ายแตก เดี๋ยวสั่งลาซาด้าอีก <laughs> ทางแคบครับ มันติดต้นถ้าไม่มีต้นไม้อยู่คาข้างหน้ามันพ้นอยู่ครับ ดูแกเล่นไปมาเล่นมาเบียดหนักเลย
ผู้เสียเอาไทยไปลังเนาะ เอาพาเขาไปแง่ดึง
เนาะ
เออ ไอ้ต้องไม่ได้เลยบ่เนี่ย นี่ไปเอาหัวรถออกมาพี่ ไปไป
ลงตั้งลำมาใหม่ด้วย เจอที่แคบครับ
แล้วเราใช้งาน พี่กัดเป็นงานพอดี
ปิกอัพยากยากกว่ารถไถ
นี่แหละตัดสินใจรถไถมา ไม่ได้พ่นหรอวะ
อุ้ยหน่อยเดียวเอง โอ้ โอ้ โหดแล้ววะเดี๋ยวลูกปืนแตก
แต่อายุนี่
ลูกปืนเทเลอร์ไหม
ไปแล้วมันติดครับ ก็พูดเลยอ่ะ
แต่เราโดนหลอดไฟ
พ่อพ่อพ่อ
โดนบันไดได้แต่อย่าโดนไฟท้าย หักหักไปฝั่งโน้นสุดพ้นอยู่พี่
หักไปทั้งพุ่นหลายๆทั้ง
หักไปฝั่งโน้นเยอะๆพ้นอยู่มันโยกหลายรอบแล้ว ถ้ามันไม่ติดต้นอยู่ขามันก็พ้น <laughs> ปีกายนี่จำได้ต้นนี้มันน้อยแล้วเราก็หักเหยียบไปเลย
มันน้อย เหยียหักได้
พ้นอยู่นี่
พ้นแล้ว
เลยเลยเลย
เออ เอาจนได้เนาะ
สามรอบ
ไปปอนรถเกียร์